สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับในแต่ละ อี พี นะครับผมก็จะเรียงให้นะครับผมตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการก็เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้า ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมตรงมุมนี้นะครับแล้วก็นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับพี่ๆตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าแจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับเป็นพระรอดนะครับพี่ๆหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อดินเผานะครับกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระรอดกรุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่จังหวัดลำพูนนะครับขออนุญาตนะครับผม พอดีว่าอาจจะมีฝุ่นอะไรติดอยู่ที่องค์พระนะครับผมสักครู่นะครับพี่ๆองค์นี้สวยงดงามนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับพระรอดกรุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่จังหวัดลำพูนนะครับผม เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าได้ถูกใจนะครับผมรีบโทรรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆหมายเลขสองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สองนี้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลังหนูหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นเนื้อเปียกทองปีสองห้าสามสองนะครับสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหนูนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับโชคดีหลังหนูนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขียนมะโกรนะครับผมหมายเลขสองใน อี พี นี้นะครับ เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขสองนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมรายการนี้จะเป็นพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผมองค์นี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ พ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับผมเนื้อว่านนะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม ลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสามนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขสี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขสี่นี้นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขสี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเนื้อหามวลสารก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สี่แล้วนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามปีสองสี่หกเก้านะครับพี่ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนื้อกระไหลทององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปีสองสี่หกเก้านะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับสวยงดงามเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขหกนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญกลมจิกโกรุ่นที่สองนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับเหรียญกลมจิกโกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญกลมจิกโกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับผมเป็นรอยจานแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สำหรับเหรียญจิกโกนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม สนใจองค์ไหนนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมหมายเลขไหนนะครับลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมนาคหรือเปล่านะครับหกร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมหมายเลขแปดครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกวยปีสองห้าหนึ่งห้านะครับผมนี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมวัดโคสิตารามมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผม เป็นรอยจานมือเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยงดงามเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมผิวเก่ามากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ปีพศสองห้าหนึ่งห้านะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับมีเป็นผ้าจีวรนะครับผมผูกที่ห่วงด้วยนะครับพี่ๆ สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมหมายเลขแปดนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขเก้าครับผมจะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับล็อกเก็ตนะครับผมหลังหนุมานเชิญธงนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินทโรหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมนี่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆสำหรับล็อกเก็ตหนุมานเชิญธงนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆชุตินาธาโรวัดโคสิตารามนะครับผม สวยงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นปลดหนี้นะครับผมเนื้อเกสรฝังตะกรุดสองดอกนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ฝังตะกรุดสองดอกตรงนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยสดงดงามนะครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับพี่ๆสำหรับปิดตานะครับปูโต๊ะองค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับอันนี้จะเป็น ปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเนื้อก้นครกเลยนะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผม หลวงพ่อฟั่นนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ฟั่นนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขสิบสองนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่สิบสองนะครับผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม นี่นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัดป่าอุดมสมพรหรือว่าวัดป่าถ้ำขามนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเหรียญนี้เป็นรุ่นสามนะครับพี่ๆวัดป่าอุดมสมพรปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นสามนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเป็นเอ่อมีต่อโค้ดสองโค้ดนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับจะมีโค้ดยันแล้วก็โค้ดหนุมานนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับดูนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมต่อโค้ดยันตรงนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดหนุมานนะครับผม ผิวสวยมากครับผมองค์นี้นะครับผมเก่าเดิมนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับอันนี้จะเป็นพระคำหมากคำข้าวนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเหมือนจะเป็นพลอยหรือว่าอะไรนะครับผมอยู่ด้านในนี้ด้วยนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็จะพยายามลงให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นพระคำหมากคำข้าวนะครับผม เนื้อจะเป็นเนื้อสีชมพูนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับหกร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้านะครับผมสองรายการนี้แบ่งปันให้คู่กันนะครับก็นะครับผมหมายเลขสิบห้านี่แบ่งปันให้คู่นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมเป็นหลวง พ่อแก้วนะครับพี่ๆแล้วก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับคู่นี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระหลวงพ่อแก้วกันก่อนนะครับผม นี่นะครับผมเนื้อนะครับผมดูผิวนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม คู่นี้หกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเปิดผิวหน้าเปิดผิวหลังนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมาครับผมจะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมในหมายเลขที่สิบห้านะครับก็คือพระผงของขวัญนั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ สวยงดงามครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมๆครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทนะครับผมสองรายการนี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบหกครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมพ่อเงินวัดดอนยายหอมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆจังหวัดนครปฐมนะครับ สวยงดงามนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เนื้อสวยมากนะครับพี่ๆอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับจะเป็นเหรียญโชคดีเล็กนะครับโชคดีหลังหนูนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญเล็กนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญโชคดีเล็กนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่ สิบเจ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับ โชคดีหลังหนูปีสามสองนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หกร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบแปดครับจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนี่นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆ หลังยันแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ สิบแปดนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเหรียญน้ำมนต์รุ่นแรกนะครับปีสามหกนะครับมหาลาภเขมโกนะครับผมนี่นะครับเหรียญน้ำมนต์รุ่นแรกหลวงพ่อเกษมนะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผมตอนที่ผมได้มานะครับขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่เอ่อสิบเก้านี้นะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญน้ำมนต์รุ่นแรกนะครับองค์นี้ต่อกอไก่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดโค้ดกอไก่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญน้ำมนต์นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญสารพัดนึกนะครับผม บาทน้ำมนต์นะครับที่ระลึกหกศูนย์ หกสิบพรรษานะครับปีสองห้าสามหกนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ ผิวสวยมากครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สวยงดงามแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับสนใจองค์ไหนนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนนะครับรีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบครับผมวันนี้จะเป็นพระนางพญานะครับ นี่นะครับผม หมายเลขยี่สิบนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระนางพญาองค์นี้นะครับ กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม พระนางพญานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นเต่าเจ้าสัวนะครับ เต่าเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเต่าเจ้าสัวนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่หลิววัดระแตงทองนะครับ วันนี้ออกที่วัดไซทองพัฒนานะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเต่าเจ้าสัวนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆนะครับผมดูโค้ดนะครับผมตรงนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีปลายทางนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเยนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเยนอินเดียปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผม สำหรับเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่ ยี่สิบสองนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระกรุวัดพลับทั้งสององค์นะครับผมหมายเลขยี่สิบสามนะครับคู่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระกรุวัดพลับสององค์นี้นะครับผมคู่นี้นะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ คู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีสององค์นะครับ เช่าราคานี้ได้คู่กันเลยนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมสำหรับพระกรุวัดพลับนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับผมพระจันลอยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับสำหรับจันลอยปู่โต๊ะหมายเลขยี่สิบสี่นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ดูนะครับอักขระอักษรด้านหลังนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผมสวยงดงามครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสังกัจจายปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับหมายเลขนี้เปิดแบ่งปันให้ พี่ เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงเกสรนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับถูกใจท่านใดนะครับผมรีบโทรรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดมาให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนี่นะครับ ไลน์ แอดนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมก็ศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับกติกานะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมหลังจากที่ถูกใจแล้วให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระที่ถูกใจไว้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลข อี พี ไว้กันด้วยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็โทรมาบอกผมหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับจะส่งให้ฟรีทุกบ้านนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ